สวยมากปูเคยไปด้วย
สวยจริงๆ เคยไปค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีความพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขามีการปลูกดอกไม้เมืองหนาว ปกติแล้วถ้าพูดถึงดอกไม้เมืองหนาวต้องไปเหนือใช่ไหมคะเชียงรายเชียงใหม่
อืม ใช่
ครับ
แต่ว่าอีสานใต้อย่างบุรีรัมย์มีการปลูกดอกทิวลิปได้ด้วย แล้วก็ปลูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าปีละเป็นแสนๆดอกเลยแ
โอ้โห
น่าสนใจ
ล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือสตรอเบอรี่
อือหือ
ไปเก็บกินกันได้เลยนะคะเป็นอะไร
โอ้โห
สดๆเลย
ที่เด็ดมากๆเลยต้องไปนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีดอกไม้เมืองหนาว แล้วก็มีสตรอเบอรี่ให้ได้เก็บกินกัน แต่ทำไมที่นั่นถึงสามารถที่จะปลูกดอกไม้เมืองหนาวได้นะคะ เรามีรายละเอียดค่ะติดตามจากคุณอารีรัตน์กิจพายัพเลยค่ะ
ตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยแหละค่ะคุณผู้ชมกับแปลงสตรอเบอรี่ผลไม้เมืองหนาวสายพันธุ์พระราชทาน 80 นับ 7 ไร่ในพื้นที่อุทยานไม้ดอกเพลเพลินอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ที่ปลูกและดูแลแบบออร์แกนิกไม่ใช้สารเคมีสามารถเก็บรับประทานสดๆจากต้นได้ทันทีซึ่งที่นี่นับเป็นอุทยานไม้ดอกแห่งแรกและแห่งเดียวในดินแดนอีสานใต้และถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ไม่ควรพลาดไปเที่ยวชม
รู้เรื่องเกษตรเรื่องของการที่เอาดอกไม้เมืองหนาวถิ่นที่อยู่ใน โอเค สูตรในการที่จะปลูกสตรอเบอรี่ได้นะคะเราใช้มูลสัตว์ที่อยู่ในบ้านเรานี่แหละมูลสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมูวัวควายนะคะมาหมักไว้เราใช้สแลนคลุมดินก่อนเราใช้หยดน้ำแบบนี้นะคะเพื่อให้อุณหภูมิดินแล้วก็อาหารของดินที่เหมาะสมก็สามารถเอาไหลของสตรอเบอรี่มาปลูกที่นี่ได้นะคะแล้ว Playlaploen แบบนี้เป็นที่แรกที่เดียวในอีสานใต้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะที่อุทยานไม้ดอกเพลเพลินแห่งนี้นอกจากจะปลูกสตรอเบอรี่แล้วที่นี่ยังปลูกดอกทิวลิปหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งถือเป็นราชินีของดอกไม้เมืองหนาวไว้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอีกด้วยค่ะ บรรดาดอกทิวลิปหลากหลายสีสันกว่า 10 สายพันธุ์จากประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ออกดอกบานสะพรั่งต้อนรับผู้มาเยือนเป็นผลสำเร็จของอุทยานไม้ดอกเพลเพลินที่สามารถเพาะพันธุ์ดอกทิวลิปจากเนเธอร์แลนด์ได้กว่า 200,000 ดอกในปีนี้อีกทั้งที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาเพาะเลี้ยงพันธุ์ไม้เมืองหนาวในเขตร้อนที่แรกของอีสานนอกจากนี้ยังจัดแสดงพันธุ์ไม้ทั้งหมด 6 โรงเรือนใหญ่อาทิโรงเรือนพันธุ์ไม้ตามฤดูกาลถือเป็นพื้นที่โชว์พันธุ์ไม้เมืองหนาวที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามฤดูกาลมีการจัดแสดงทิวลิปบานสะพรั่งนับหมื่นดอก ส่วนโรงเรือนที่ 2 โลกดึกดำบรรพ์จัดแสดงพันธุ์เฟิร์นภายใต้คอนเซปต์ป่าดึกดำบรรพ์เป็นการจำลองพืชพันธุ์ในโลกยุคไดโนเสาร์และนำเฟิร์นสายพันธุ์ต่างๆกว่า 60 สายพันธุ์มาจัดแสดงแทรกไว้เช่นเฟิร์นนาคราชเขาฤาษีและมหาสะดำรวมไปถึงต้นไม้กลายเป็นหินนอกจากนั้นแล้วด้านนอกของโรงเรือนยังละลานตาไปด้วยทุ่งดอกคอสมอส ถึงเวลานี้เพลเพลินไม่ได้เป็นแค่เพียงจุดหมายของการท่องเที่ยวแหล่งสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นแต่กลับช่วยสร้างงานสร้างรายได้และสร้างความคึกคักให้กับท้องถิ่นได้อย่างมากมายอีกทั้งยังเป็นแหล่งสำคัญที่เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ให้กับผู้คนทุกเพศทุกวัยอีกด้วยค่ะ ใครวิรุณาวันถ่ายภาพอาริยกิจพายัพช่อง 13 Family รายงาน